สวัสดีค่ะแพรเพิ่งได้รับคำถาม inbox มาจากเพื่อนของเรานะคะ ที่เขาดูคลิปที่แพรสอน highlight สีข้อมูลนะคะ โดยมี condition แบ่งเป็น 3 ช่วงข้อมูลนะจำได้ไหมที่บอกว่าถ้าเกิดค่าตรงเนี้ยน้อยกว่า 30 ให้ highlight สีแดงช่วง 30 ถึง 59 highlight สีนี้ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยจำได้ไหมแพรสอน highlight แค่คอลัมน์เดียวนะคะ แต่เพื่อนเราเนี่ยเขาอยาก highlight ได้หลายๆคอลัมน์นะคะ เดี๋ยวแพรจะทำให้ดูนะว่า highlight หลายคอลัมน์เนี่ยมันมีวิธีการยังไงนะคะ อันนี้ตัวอย่างที่แพรทำไว้เนี่ย highlight แค่อันเดียว แต่ว่าเขาจะมี highlight ช่องที่เป็นคู่กันนะคะ แต่ว่าตัวที่ใช้วัดเนี่ยจะมีแค่ช่องช่องเดียว เหมือนกับตัวนี้แหละ แต่ว่าจะเป็น highlight แบบนี้นะคะ ก็คือ highlight หลายช่องอ่ะวิธีการมันจะแตกต่างกันนิดนึง แต่ concept เนี่ยเดียวกัน เดี๋ยวแพรจะแปะลิงก์ของตัวนี้ไว้ให้นะคะ เพื่อนๆจะได้ไปทบทวนตัวนี้กันอ่ะมาดูวิธีการของการ highlight หลายคอลัมน์นะคะ ถ้าเกิด highlight หลายคอลัมน์เนี่ยแทนที่เราจะคลุมข้อมูลแค่คอลัมน์เดียวเหมือนตัวนี้นะคะ เราจะคลุมหมดเลยนะคะ ก่อนที่เราจะใส่ condition อ่ะแล้วก็มาเลือก condition formatting นะคะ แล้วก็มากดที่ new rule ตรงนี้นะคะถ้าเกิดเป็นตัวนี้เนี่ย ตอนนั้นแพรสอนใช้ที่เป็น cell value เนาะ แต่ว่าตัวนี้มันจะต้องเช็คที่คอลัมน์ i นะคะ เนื่องจากว่าเราคุมหลายอัน เราจะป้อนเป็น cell value แบบวิธีนี้ไม่ได้แพรจะใช้วิธีนี้แทนนะคะ แพรจะใส่เป็น formula ก็คือเป็นการเช็คนะคะ แพรจะใช้ว่าถ้าคอลัมน์ i เนี่ยน้อยกว่า 30 ให้เป็นสีแดงนะคะ หรือก็เหมือนคล้ายๆกับใส่ formula ไปเรื่อยๆ ใส่สูตรว่า เฮ้ย ถ้าเกิดมันเข้ากับ range นี้ให้ใส่สีนี้นะคะอ่ะมาเริ่มใส่ตัวแรกนะคะ ก็คือน้อยกว่า 30 วิธีการใส่ตัวนี้เนี่ย formula เพื่อเช็คเนี่ยก็เหมือนการใส่ formula Excel ก็คือขึ้นต้นด้วยเท่ากับนะคะ แล้วตัวคอลัมน์ที่แพรใช้เช็คเนี่ยก็คือคอลัมน์ i นะคะ เนื่องจากว่ามันคุมหลายคอลัมน์เนี่ย ตอนที่แพรใส่คอลัมน์ i ลงไปเนี่ย แพรจะระบุเป็น i4 ก่อนตัวแรกนะคะ ก็คือข้อมูลชุดแรกก็คืออยู่บรรทัดที่ 4 แล้วแพรก็จะ fix โดยใช้ s dollar นะคะ ตัวนี้ fix ไปว่าคอลัมน์ที่แพรต้องใช้เช็คอะจะต้องเป็น i เท่านั้นนะคะ แล้วก็น้อยกว่า 30อ่ะอันนี้จะเป็นสูตรตัวแรก ถ้า i 4น้อยกว่า 30 นะคะ ตัวนี้เวลาที่เราใส่เนี่ย เนื่องจากว่าเราใส่เป็นข้อมูลยาวๆแบบนี้เนี่ย มองเหมือนกับว่าเราใส่สูตรที่บรรทัดแรก แล้วเมื่อมันมีการลากไปใช้กับคอลัมน์อื่นเนี่ย ตัว i4 เนี่ย มันก็จะกลายเป็น i5 i6 ตามแถวที่เราลากนะคะ ตัวนี้แพลก็เลยไม่ได้ fix เลข 4 นะคะ แพลเลย fix แค่หัวคอลัมน์เฉยๆ อ่ะก็เป็นสีแดงนะคะ กดโอเค กดโอเค อันนี้จะเป็นตัวแรกนะคะที่เราใส่เข้าไป เดี๋ยวเราจะมาใส่ตัวที่ 2 นะคะ ก็คลุมตัวที่เราต้องการทำ condition formatting แล้วก็กด new rule แล้วก็ตัวนี้แพรจะใส่ตัวที่ 2 ตัวที่ 2 เนี่ย เนื่องจากว่ามันเป็นค่าระหว่าง 30 ถึง 59 นะคะ แพรจะใช้ตัว and มาช่วยนะคะ and เนี่ยมันจะใช้เชื่อมค่าที่มากกว่าเท่ากับ 30 และน้อยกว่า 60 นะคะ น้อยกว่า 60 ก็คือ 59 มันจะต้องมี 2 condition ในนี้นะคะ แพรก็ใส่ไป i4 มากกว่าเท่ากับ 30 อันนี้เป็น condition ตัวแรกนะคะ แต่ถ้าเกิดอยากเอา 2 condition มาเชื่อมกันจะต้องใช้ and and เวลาใช้นะคะ ก็คั่นด้วยลูกน้ำนะคะ แล้วก็ i4 ตัวนี้ condition ที่ 2 ก็คือน้อยกว่า 60 มันก็คือ range นี้นะคะ แล้วก็อย่าลืม fix column i ด้วยนะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสีเหลืองนะคะ เหมือนมีอะไรผิดไป ขอกลับมาดู ตรงนี้รู้สึกว่าเมื่อกี้แพรวอาจจะลืมใส่เครื่องหมายเท่ากับนะคะ แพรวใส่ and เข้าไปเลย ต้องลบตรงนี้ทิ้ง มันสร้างขึ้นมาให้ถ้าเกิดเราไม่ใส่เครื่องหมายเท่ากับ กดโอเค แล้วลองกด apply ดู สีเหลืองขึ้นแล้ว แล้วก็ใส่ตัวต่อไปจะปิด แล้วก็มา condition formatting ทวน step เดิมก็ได้ หรือมากด new rule ตรงนี้ก็ได้ ถ้าเราทำต่อเรื่อยๆเนี่ย เราก็กด new rule จากตรงนี้เลยนะแล้วก็เลือกตัวสุดท้ายนะคะ มากกว่าเท่ากับ 60 ก็เหมือนเดิม ใส่เท่ากับก่อนนะ อย่าลืม i 4มากกว่าเท่ากับ 60 ตัวนี้จะเป็นสีเขียว กดโอเค apply ดู เห็นไหมคะ ได้ละ condition เนี่ยจะเหมือนกับตัวนี้เลยแล้วถ้าเกิดเราไม่พอนะคะ ถ้าเราอยากให้ไปใช้กับคอลัมน์อื่นๆด้วยนะคะ ทำไงนะ มาคลุมตัวเดิมนะ ที่เราทำ condition เอาไว้ ถ้าเราไม่คลุมแบบนี้เนี่ย ในหน้าหนึ่งของเราเนี่ยอาจจะมี condition อยู่หลายที่ มันอาจจะไม่ได้จุดที่เราต้องการเปลี่ยนแปลงนะคะ ให้เราคลุมก่อน แล้วก็กด condition formatting อีกรอบหนึ่ง แล้วก็กด manage rule นะคะ ตรงนี้เห็นไหม มันมีเขียน apply to อยู่ตรงจุดที่เราสร้าง condition ไว้ ตรงนี้มัน apply G จนถึง I นะคะ G4 ถึง I15 ก็คือช่วงตรงนี้ ถ้าเราอยากให้ใช้กับช่วงอื่นๆเนี่ย ให้เปลี่ยนตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดแพลอยากให้มันไปคอลัมน์ K นะคะ จาก I เนี่ยให้เปลี่ยนเป็น K แบบนี้ แบบนี้นะคะ แล้วก็กด apply นี่มันก็จะไปช่วงตรงนี้ แต่ถ้าเกิดไม่ได้เป็นช่วงที่ต่อเนื่อง มันจะเป็นช่วงอื่น อย่างเช่นอาจจะข้ามไป n นะคะ n เป็น n4 จนถึง n15 นะคะ ให้ใส่ตรงนี้นะ ให้เป็นเครื่องหมายลูกน้ำ ก็เป็น n4 ถึง n15 แบบนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมใส่ s ดอลลาร์คุมนะคะแบบนี้ลอง test ดูก่อน เห็นไหม มันจะขึ้นละ เมื่อกี้ถ้าทำเฉพาะตัวสีเขียว ถ้าเกิดอยากได้ของตัวอื่นด้วยก็ปึ๊บ นี่นะคะ แล้วก็กด apply อันนี้สำหรับช่วงที่ไม่ต่อเนื่องนะคะ ก็สามารถทำแบบนี้ได้เช่นเดียวกัน